อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมภูมิออสเลนอีกแล้วนะครับและครั้งนี้นะครับอ่า แล้วอยู่กับคนเล่นอีกครั้ง
เย่
อีกแล้วเย่อีกแล้วมาอยู่กันในโมเกโกะใน part ที่หกแล้วใน part ห้าจำได้ไหมว่าไอ้ดิฟฟี่โมเกโกะปะทะกับคิงโมเกโกะโอ้โห ระหว่างความยุติธรรมกับจักรพรรดิอันไหนจะเหนือกว่ากันเดและอุ้ย อะไรเนี่ย เออ
เออ เผามันเลย
ทุกอย่างมันจบลงแล้ว
แล้วมันก็จะกลายเป็นโมเกโกะหมูแฮม
แกอะ
โอ้โหจะเผา
แกยังไม่เข้าใจอีกหรือยังไงกัน เผามันซะเราคำสั่ง ไม่อย่าอย่า
แล้วมันก็กลายเป็นโมเกโกะหมูแฮม
โอ้โห แล้วไงต่อ
เอออ้าวเฮ้ยทำไม ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ้เป็น
แล้วไงต่อ
วิญญาณ แล้วก็จบอย่าง
จบมันมีอะไร
เอ้ยกลายเป็นโมเกโกะหมูแฮม
ร่างกายเขาถูกเผา ดิฟฟี่โมเกโกะ
body ของผม
เออ ร่างกายของเขาอ่ะกลายลุกเป็นไฟ และก็กลายเป็นสเต็ก
แล้วกลายเป็น
กลายเป็นสเต็กชิ้นใหม่ล่าสุดอัตถุย
หมูแฮม
โอเคติงโอ้ยอะไรเนี่ยโหมาเลอใส่เฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยรูปภาพร้องไห้ เป็นภาพแบบพี่
โอ้ยตาย ไม่สงสารว่ะ พระเอกกับนางเอกก็เออบ๊ายบาย
แล้วเรากำลังจะเดินไป ตอกแตกตอกแตก น่าเสียดายจังเลยที่ดิฟเป็นโมเกโกะตาย แล้วมันก็เปลี่ยนรูปให้ให้โยนากะเป็นรูปแบบนี้โอ้โห กัดฟันน้ำตาไหลน่าสงสาร เซฟก่อนนะ ขึ้นไปกันเถอะ เย่เรากำลังจะไปกัน ไปไปกัน แล้วเราก็มาชั้นสุดท้ายเย่ ฉันสุดท้ายอยากให้ฉันชาย ยำยำหมูแฮมอร่อยแฮมอะไร นายทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ แล้วอยู่ทางกลางก็ ก็ได้ แล้วเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อืม ฮะ ฮะ เอาเลือดหาย เฮ้ยบนรถมันดีกว่า เฮ้ยภูมิแล้วยังภูมิหายไปไหน เฮ้ยมีหัว เฮ้ยมันเลือดนี่หว่าเฮ้ยมันเป็นความจริงด้วยเลือดมาจากไหนไม่รู้ อือหือ ยูเฟนโมยิโกะ เฮ้ยกลายเป็นตาอะไรไม่รู้
Sorry ครับเผลอเมื่อกี้มือเผลอไปกดปิดไมค์อะมันไม่มีอะไรอะช่างมันเถอะ ก็ปิดอะ
มองไม่เห็น
ก็
นี่มันฉันถึงบ้านแล้ว
พี่เปิดไมค์เป็นปุ่มครับ
ฉันถึงบ้านแล้วเย้ถึงบ้านแล้วทำไมบ้านมืดจังวะ
บ้านมืดไม่ได้จ่ายค่าไฟทุย
ทำไมเราตัวสว่างใส่อะไรมีคนไปเอามา
เอ่อไม่ค่อย work
เฮ้ยทำไมตามัน
ติดเชื้อแมว
ฮะฮะ ฮะ ติดเชื้อแมว
ล้อเล่นช่างมันเถอะ
ฉันถึงบ้านแล้ว
ฉันกลับมาแล้ว จุดจุดจุดอะไรวะ ชิอะไรวะ
ชิยาอะไร
อะไรวะ
อ้าวเฮ้ย
ชินยะเออชินยะขอต้อนรับสู่บ้านโยนกะดูเหมือนเธอจะมาช้าไปหน่อยนะอือฮะ
สวัสดีพี่ชาย เฮ้ยใช่พี่ชายมันเหรอเออนั่น
ใช่อ่ะ
พี่ชาย
อืม
พี่อะ
ชินยะโอ้โหโอ้โหครับสร้างวีรกรรมเต็มบ้านเลยครับ
มันทำอะไรเนี่ยฮะ
อะไร นี่มัน ใช่ อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ
อืม
อุ้ยตาแดง โอ้ยทำไมตาแดงโอ้โหตายครับติดติดเชื้อตาแดงแน่นอน มันก็หลีไปเร็วเร็ว
จะรู้
ใช่ใช่
แฟน
มานี่สิโยนากะถึงตาเธอแล้ว
ฮีนะคะ ถึงอะไรมึงตายแล้วเหรอวะ
มาให้มาให้ทุกอย่างมันจบลงไปเลยดีกว่า
เฮ้ยพี่ตาแดงนี่เหรอ
มาสิ
มาโฮม
จุดจุดจุด
มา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 หาพี่
มาสิ มาหาพี่ชาย แล้วมันแล้วมันก็เริ่มทำตะแล้วมันก็เริ่มมันมันก็จะเริ่มทำการข่มขืนอ่ะทุย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราเป็นพี่น้องกันนะพี่นะ
เฮ้ยก็คุยกับมันดีๆดิคุยกับมันดีๆเอาไอ้ เอา เอาโอ้ยแม่งวิ่งเนี่ย save ก่อน เฮ้ยคุยกับมันดีๆคุยกับมันดีๆดิ
พี่เราคุยกันก่อน
เอา ไปซะแล้วเอา อย่า ตบอะ อีฮ่าฮ่าโอ้โหโลกิตพี่ชาย หยุดเถอะพี่ชาย
เฮ้ยพี่ชาย
พี่ชายพี่ชายเฮ้ยไม่
ไม่เยอะกะ
จะจะอีก เฮ้ยโอ้โหเสียงมีดโอ้
อุ้ยทำไมเสียงเหมือนเดอะแครเตอร์เลย
โอ้พอพอช่างหัวมัน โอ้ย โอ้ย อู้ ไม่อยากมองเลยว่ะ ไม่รู้
เรือเรือสาดเป็นแห แล้วไงต่อจบอย่างดีโอ้ไม่ใช่
โอ้โอ้โห
เว้ย อุ้ยภาพที่สวยงามมากที่สวยงาม
สวยงามบานปางสิ แล้วพอมีคนขับรถผ่านมา มีคนกำลังขับรถมาอยู่เฮ้ย อย่างนี้ต้องโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะครับฆาตกรรม จบไม่ดี จบไม่ดีเหี้ย เพลงผ้าไปก่อนนะ
เออช่วยด้วยมันมาแล้ว อู้มันมาแล้ว อู้อย่าตามมานะพี่จ๋าทำไมพี่มันจะฆ่าเราวะ มันฆ่ากูได้ไงฮะ นะ เอาพี่รถบัสมา save ก่อน save save ไปขึ้นรถกันเอาขึ้น แล้วจะเป็นไงต่อนะ เออจุดจุดจุด พูดอะไรมานี่ฮะ ฉันฉันรักพี่ เออแต่แต่มัน แต่โอ้ยมึงแตะนั่นแหละ อืมจุดจุด โมเกโก โค no defeat โมเกโก
เอ่อแล้วไงต่อ
แล้วเราก็หนีพี่มาแล้วเราก็ขึ้นรถบัสแคน
ก็จำได้อยู่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพูดอะไรมาดิฮะ เซซัมตง
เมื่อก่อนโอ้
เซซัมตง
เมื่อก่อนเขายังพูดดิ เมื่อก่อนพี่มันไม่โรคจิตเอ้าแค่จุดจุดจุดแค่นี้นะนะ
เออย้อนเดี๋ยวหาย หยุดเฮ้ยพูดหน่อยสินะ
ทำไมฉันกำลังหนีอย่างนั้นเหรอเนี่ย
พูดอะไรมาดิ
อ้าวอยู่น่ะ ฉันแค่หนีอย่างเดียวมัน อย่างนี้มันไม่ทำให้พี่ชายมีความสุข
แฮปปี้
แล้วไงต่อ
แล้วก็ตาย
ขอโทษนะพี่ ยังไงอะ
แล้วก็ตาย
อ่าอะไร เอ๊ะอ๋อเป็นปุ่มกดให้รถบัสหยุด เอ๊ะ อ่า ฉันจำได้ว่าฉันกดปุ่มให้รถบัสหยุดแล้วทำไมมันยังไม่หยุดเนี่ย
มันเก่ง
เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมรถบัสมันไม่หยุดอุ้ยขอดูหน้าคนขับไปเถอะมันคือไม่ได้ยินสัญญาณออกได้ไงขอดูหน้ามันหน่อยดิ เอ้ยมิสเตอร์คนขับรถ
เดวิดเหรอมิสเตอร์เดวิด
เออ โอ้โห แกโมเกโมเกขอบคุณที่นั่งรถบัสของฉันนะไม่เราจะกลับไปที่ปราสาทโมเกโกะ บึ้นไปแล้วครับ
แน่นแน่น
กูว่าแล้ว
ฮะ แค่นั้น
นี่ขอบคุณ ไม่ต้องฆ่าหรอกไม่ต้องฆ่าหรอกเสียเวลาเปล่า ฆ่าไปเถอะ หลอกพากูมาพากูมานี่อีกแล้วฆ่าแม่งทิ้งเลย หรือไม่ save ก็ได้นะแล้วแต่ เอ้ยหรือจะย้อนกลับไปเมื่อกี้ก็ได้นะเพลง
บ้าเหรอ
ผมน้ำหน้าแม่งพากูมาส่งที่ไหนไม่มาส่งตายซะ
ร้านโมเกะโมเกะ
วิ่งหนีพวกโมเกะ
เฮ้ยมิดมิดโมเกะ
มิดโมเกะ
โอ้ยเดี๋ยวโมเกะเดี๋ยว มันโมเกะ
ครับ โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องบอก
อ๋อ
เซเว่นโมเกะโมเกโกโก โมเก
โมเกโกะในตำนานทั้งเจ็ด
แล้ว ชัดดาวโมเกะ
ชัดเจนโมเกะ
แล้วก่อนเราดาวโมเกะ
เดี๋ยวนะเอ๊ะเหมือนไม่มีทางไปอะ เฮ้ยเราจะไม่โดนข้อหาฆ่าโซเฟอร์ขับรถได้ไงวะ
ไม่อะ
เออแต่กูว่าสมควรไม่ให้มันตายเลยแม่งเออดีแล้วดีแล้วแม่งนี่ สัตว์เอ้ย โมเกะโมเกะจุด
โอเค
อะไรของเนี่ยอ่ะ ทำไมฉันไม่นี่ฉันจะกลับไป
เออ
หัวหน้า ถอยไปฉันจะกลับบ้านออกไปพ้นนี้
เฮ้ย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอยู่นี่ก่อนแป๊บนึงว้าฉันขอโทษฉันมันงี่เง่าเองฉันมันงี่เง่าฉันเลยขอโทษด้วยแล้วทำไมต้องแทงฉันด้วย
ไม่ได้แทงมันตบหน้า
อ๋อขอโทษ
เธอบ้าไปหรือเปล่า ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยให้ไปง่ายๆเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรามีอะไรวะ มันคืออะไร
ยังจะมาดูอีกทำไมเนี่ย
เออเดี๋ยวนะ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอาเฮ้ยทำไมตาเปลี่ยนวะอ๋อเธอ
เป็นอย่างนั้นอยู่นานแล้วก็
ติดเชื้อแมวอ่ะทุย
ขยะนี่หว่า
เออไป
เอ๊ะรู้สึกว่าเราจะได้อะไรมาอย่าง อ่ะกดน้ำได้ไหมเพราะเราได้เงินมาอยู่นี่หว่าเลยนะ
หนึ่งร้อยเยน อ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อยากกินหมด
ไปไม่ประหยัดเงินเลยเองนี่
อุ้ยแล้วเงินมีเงินต้อง หนึ่งพันสองพันเยนอ่ะ
โอ้โหมันก็ไม่รู้จักประหยัด อะไร เฮ้ย
เฮ้ยมันพี่ชาย
พี่เราไม่ใช่นะอันนั้นน่ะ
ผีชาย
เอา
ผีชาย
กลัวพอพอ เฮ้ยนี่มันในปราสาทโมเกโกะไม่ใช่เหรอเนี่ย
จะบ้าเหรอ
แน่นอนปราสาทโมเกโกะมีแต่สัญลักษณ์โมเกโกะ โอเคครับอ่าแล้วไงต่อ ก็ save ไปแล้วนี่ เออไป
ไป
ไม่รู้เป็นไรทำไมเดี๋ยวนี้ไมค์มันเสียบ่อยๆ
เดี๋ยวฝึก
เล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับเอาเอาเอาอย่างขัดข้องเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะซ่อมเรียบร้อยแล้วครับอืมเอาอันนี้ไม่สองแล้วมันมายืนเฝ้าอะไรอยู่เนี่ย อะไร
เข้าไป
เปิดเปิดประตูเข้าไปเลย
โอเค
แล้วเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปเราก็จะเจอกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ในประตูนั้นนะครับมันก็คือคืออะไรครับคุณรู้ไหมครับ เอา
บ้านเรา
นี่มันบ้านเราไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้โห โลกต่างมิติ ทำไมตาแดงล่ะคราวนี้
เชื้อพี่มา
โอ้โห
ตั้งแต่เมื่อกี้ก็
ติดเชื้อตาแดงจากพี่มาอีกแน่นอน อะไรล่ะคราวนี้
เอาอีกแล้ว
อะอะไร พี่พี่ชายเอ่อ
เฮ้ยพี่ชื่ออะไรนะ
ชินยะไม่ใช่เหรอขอต้อนรับกลับบ้านเอา มันก็พูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ พี่ขอโทษรอบนี้ อะไร
จะไม่ดีนะ
ฉัน จะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว หันหน้ามาดิ
แล้วหนังสืออะไรหนังสืออะไร
ไม่ต้องไปดูหรอก เอาโหตาแดง
ตาแดง
ดีใจที่เธอพูดอย่างนั้นนะ
ตาแดง
เออเออมันตาแดง เอา มันจะจบแบบไหนแล้วคราวนี้
พี่ค่ะหน่อยอึ
เอาเอาไม่ใช่นี่หว่า แบบพี่พี่ชาย ทำไม
พี่ชาย
พี่ชายทำไมทำไม ทำไมถึงคิดสั้นเนอะ ทำไม ทำไมน่ะเหรอ เอาเอาไม่ตาแดงละ
เออตาสักตาดำนะ
เอา
นี่ยิ้มแล้ว
โอ้ทำหน้าหล่อแล้วคราวนี้ ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะเมื่อกี้เผลออะไรมีอะไรสะกดจิตก็ไม่รู้
โอ้โหพี่น้องครับปิดตามเหมือนกันเลย
ตระกูลตาเดียวอัดทุย พี่ชายแล้วไงต่อ แบบพี่ชายเอามันพูดแต่คำเดิมคุณกลับมาแล้วขอโทษทีนะ พี่ชาย
พี่ชายแทนเธอ
อะไร อะไร
พี่ชาย
อะไรแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
พี่ชาย
ขอต้อนรับกลับบ้านพี่ชาย
คำชู
อืม ฉัน กลับมาแล้ว
บ้า
แล้วไงต่อ เอาหลับไปแล้ว จุดจุดจุด good night
โอ้โห
อ่า ฉัน
จับด้วยอ่ะตายแล้ว
ยังไม่ตาย
เป็นภาพที่สวยงามมาก
ตรงไหน
อืมเป็นภาพที่สวยงามมาก
อะไร ฉันมีความสุขมากเลย
so
มีความสุขตรงไหนวะ
very happy so very happy
แล้วไงต่อ
แล้วก็จบครับ
จบ เอ้ย เดี๋ยวยังไม่จบวะ เดี๋ยวนะ อ่า ผมว่า part นี้น่าจะจบแน่นอนอ่ะ ดูจากเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วอะจบอย่างดีเนี่ย เฮ้ย อะไรกันยังไม่จบอีกเหรอ เอ้า จบแล้วนี่วะแต่เดี๋ยวดูก่อน
และ
เผื่อมันอาจจะมีแบบอะไรที่แบบซ่อนไว้อยู่แน่นอน
เหมือนในแมปพาเตอร์อ่ะเหมือนในเหมือนใน The Witch House อ่ะ
มีแน่นอน
และ
แคส
และ
โยนากะ โมเกโกะ ดิฟฟี่ โมเกโกะ โมเกโกะ คิงโมเกโกะ โอ ตัวละครมีตามนี้
แล้วไม่แล้วก็แล้วก็คุโมคุโรโมคุโร เกคุคุแล้วก็
ชินยะ
ยะ คุริชิคุริ
โห นามสกุลเหรอเนี่ย
ชิยะ
และขอขอบคุณผู้ที่ร่วมสนับสนุนนะครับ
ใครอยากเล่นก็เล่นเลย
อือฮึ ผู้ร่วมสร้างอ่ะ ผู้ และคุณ
และ
และคุณคือผู้เล่นที่ทำให้พวกเราประทับใจเป็นอย่างมาก
ขอบคุณจ้า แล้วก็มี
มีมีดเดี๋ยวนะ เอามีดไปทำไมอ่ะ ว่าตอนนี้ตกลงมันจบยังเนี่ย
จบแล้ว
ดูแล้ว ขอบคุณนะครับที่เล่นเกมนี้ ขอขอบคุณอย่างมากเลย ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะค่อยเอามาให้เล่นใหม่อีกทีนะครับ โอเคครับ จริงเหรอครับ จริงเหรอครับ อับถุย Happy End โอ้โห นี่มันจบแบบมีความสุขได้ไงเนี่ย ถ้าเออพี่ชายมันตายนะตอนจบ มันไม่ มันไม่เรียกว่าจบแบบมีความสุขเลยแบบนี้เนี่ย
แบด
เออ ช่างมันเถอะ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ ช่างมันเถอะ ขี้เกียจพูดละ แล้วไงต่อ
เย
อ่า
้
งั้นเราก็ขอจบคลิปณบัดนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โอ้ ครับ
มึงเด้
แต่ทำไมต้องอย่าพึ่งทำไมมันก็จบ อ้าว เอ้ย ยังไม่จบดีกว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวเดิมนี่ไงที่มันเล่า อ่า เป็นยังไงบ้างอะ คงจะสนุกใช่ไหม หนังสือที่ฉันเขียนขึ้นมาเองเลยนะเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สุดยอดมาก
เหรอ อืม
ๆ อ่า แล้วเป็นไงล่ะ เธอรู้สึกดีขึ้นหรือยังอะ
มันยากมันง่ายมาก
มันง่ายไปหรือเปล่า
มันง่ายง่ายเลย
จุดๆๆ ไม่ ไม่เหรอ
ฉัน
เอ่อฉันว่า อะไร
ฉัน
แล้วแล้วแล้วเธออะ
ไม่พูดเลยเธอไม่พูดเลย
เอ้ยทำไมไม่พูดเลยล่ะเฮ้ย
แล้วโซนี่
เอ้ยเป็นเป็นไงบ้างอะ เรื่องราวเนี้ยมันก็จบลงได้ดีหรือเปล่าคุณรู้สึกมีความสุขไหม อ้าวแล้วเอ่อ จุดจุดจุด
ไม่พูดเลย
เอ้ย
แล้วจบยังไง จบหรือยัง
จบยังมีความสุขไหมนายว่ายังไงอะเอา
อ้าว ไอ้โยนกะ
แหวเฮ้ยโยนากะ เอา
อ้าวไม่ได้หน้าโยนกะทำไมโยน
เออ นี่อย่าบอกนะว่านี่คิงโมเกโกะและและที่โยนากะนี่มันฮ่าฮ่านี่บอกมันเล่าเรื่องอันนี้ให้กับโยนากะฟังไงฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วทำไมคุณ
ฮ่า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 ฉันเข้าใจแล้วตอนนี้โอ้ จิตใจเธอมันแตกสลายไปแล้วสินะ โมเกะ ฮ่าฮ่า โมเกน อ่าโดเกนฮิฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยโยนากะโยนากะวัน
โยนกะ
วันนี้เรามาเล่นกันเถอะโอ้ รับรองเธอต้องมีความสุขแน่ เพราะตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากเธอต้องอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่มีความสุขหลับอยู่ที่นี่แล้วเล่นกับเราอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ทั้งหมด จงหลับไปเถอะหลับให้สบายนะโยนากะพรุ่งนี้เราจะมาเล่นกัน
วะ
ว้าฮ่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 า อ่าแล้วละ เราจะมาเรามาเล่นกับฉัน
เอ้ยโมเกหิคาอีกแล้ว
โมมาเรียกว่าโมเกะจังเรื่องง่ายๆเยอะ เธอต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป
โมเกตัน
เดี๋ยวนะ โอเค อะไร
แล้วก็
แล้วกองทัพโมเกะ
เนี่ย
โมเกะโมเกะ โมเกะอีกแล้ว อ่าแล้วก็จบลงด้วยอาจจะอ้าวโห เปลี่ยนสีละ
จบยังเนี่ยฮะ
อย่างมั้ง
เฮ้ยอะไรอะไร
เออ โอ้ณที่เมืองหิมะอันแสนไกล
เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปว่ามีคนหนึ่งที่เป็นหิมะอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อชื่ออะไรนะ
ที่นี่ใช่รัสเซีย
เอ๊ชื่ออะไรนะ
โอ้ มาแล้วไอ้พวกสีขาวเนี่ยใช่เลย
เอ๊ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วโมเกสอย่าง
โมเกกอฟฮาฮัสกาย นี่ไง โอ
โอ้นี่ไง
้ โอ้หิมะสวยจัง ว้าวกลับมาถึงรัสเซียแล้วอะ
เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่คือโมเก
ไอ้โมเกฮิโกะ โมเกโกะพาสกาย ชะตากรรมของเขาต้องกลับมาอีกครั้งกลับมาที่ปราสาทของโมเกโกะ ว้ายจัดการโมเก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  เออใครเนี่ยเฮ้ยโมเกกอฟ โอ้ ยังไม่ตายเอ้าไม่ไม่ตาย อ้าวแล้วนี่ใคร โอ้แล้วเขาแล้วเขากลับมาแล้ว
เฮ้ยพระเอก ว้าวว้าวเฮ้ยแต่เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้อ่านทันว่าโมเก ฮาระอะไรอย่าง
ช่างมาเถอะ เฮ้ยโมเกโกะภาคสองเฮ้ยอยากเล่นว่ะ
ดินแดนแห่งหนึ่งตะวันนี้ฟื้นสู้อายุที่ผ่านมาลมแรงส่งผ่านลูกกระสุนพัดยังบูรพาธงปลิวสะบัดดวงอาทิตย์ทับซ้อนความโค้งของเงินตราเวลาปัดเป่าเริ่มขึ้นแล้วไอซีเบียนเส้นพาดเอียงลงมาเหนือข้างไหล่ซ้าย เหล่าพลทหารเดิมพันชีวิตอันเสี่ยงตาย ได้ชะตาเยาว์ไว้ต้องโดนผูกโยงอยู่ในโลกาที่ดูวุ่นวาย กลีบหนึ่งพันจะพัดหวนโรยราข้ามค่ำคืนนี้ไม่มีทางจะรับรู้จะได้ยินคำใดๆกลีบหนึ่งพันในใจกันจัดเรียงไว้ราวดอกไม้ดาบประหารเบื้องบนกลับคอยเฝ้ามองอย่างเดียวฉาบฉโลมเงาไร้สีอยู่ในโลกอันมืดมิดกล่อมบทเพลงให้โลกนี้แต่ไรผู้คนยนยินส่งที่ยานยังท้องฟ้าที่อยู่แสนไกลเกินกว่าส่งลำแสงลองยิงผ่านไปด้วยปืนลูกนี้